และมีคนเท่คนหนึ่งที่เขาดึง อยากเห็นว่าคนเท่ นี่ไงคนเท่ที่ดึงสะพานมา
โอ้
อันนี้คือบัตรที่เราได้ เพราะว่ามานี้เราจะบ่ได้ใส่เงินสดก็คือเอาเงินสดไปแลกเอาบัตร ถ้าว่าเราใส่บ่เบิดก็สามารถไปแลกเอาคืน
สั่งเลย
ขี้เมาแล้วเราจะเมาไหมเวลากิน สบายดีสบายดีพี่น้องน้องสายแววทักทายสบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อทั้งพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะมื้อนี้เฮาก็พาทุกคนมาที่ห้างที่แบบใหญ่แฮงหลายคนก็บอกน้องว่าน้องสายแววทำไมไม่ลองไปเซ็นทรัลหรือว่าห้างมื้อนี้ก็จัดไปเนาะทุกคนมากับอ้ายคนหล่อ
<laughs> มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะสบายดี
ว่ามาอีกแล
เอฟซีน้องแววดาว้
ว
วันนี้ก็ถือว่าพาแววดาวมาที่ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด สาขาอโศกเนาะพี่น้องเนาะ
โอ
นี่ฮะ
้สาขาอโศกเนาะทุกคน
ก็ถือว่าจะพาแววดาวขึ้นไปชั้นบนชั้นห้านะจะพาแววดาวไปเบิ่งโซนอาหารที่บอกไว้เลยว่าราคานี่ ราคานี่แบบ
ราคาโรงแรมอยู่บ่
ถูก แม้ราคาจริงๆนะโซนนี้นะอาหารนี่บ่ต่ำกว่าแปดสิบบาทร้อยเด้แววดาวแต่ว่าจุดจุดนี้เนี่ยเป็นเป็นจุดที่แบบว่า
โอ้ราคาโรงแรมว่าซั่น แม่นแม่นแม่น
อืมอาหารเนี่ยอร่อยแซ่บสะอาดแล้วก็ราคาบ่แพงสิ่งที่สำคัญ้
โอ ทุกคนมันน่าเหลือมันอยากแปลกๆเด้อขอโทษขออภัยเนาะ
โอ้เป็นคนหน้าเหลื่อมหน้ามีสีสันพี่น้องเพิ่นว่า
<laughs> ผัดว่าเนาะอันนี้ใหญ่แฮงแฮงทุกคนเดี๋ยวเราสิพาเบิ่งด้านหลังเนาะ
ปาด
ป๊าดติโถ เบิ่ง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 พี่น้อง
โอ้โฮ
เทอร์มินอล อันนี้สามแสดงว่ามีหลายสาขาได้นี่จังสามนี่
อืมเป็นชั้นเด้
อ้าวบ่
แม่นมันจะเป็นชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกอะไรก็ว่าไปนะ
โอ้ เอาบ่ว่ามีใต้ดินนำ
มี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 แม่นแม่นมีใต้ดินแล้วก็จะมีโซนอาหาร้ล่างๆคือกัน
ในนี่นี่ว่ามีใต้ดิน โอ ว่าจั่งซั้นบ่อ้าย
แม่น
แต่ว่าชั้นที่ถูกนี่แม่นชั้นห้า
แม่นชั้นห้า
โอเค
จะพาน้องไปกินข้าว
ก็คือแนะนำเนาะสำหรับไผที่ว่ามาก็มาชั้นห้าสำหรับคนที่ว่างบน้อยๆแหน่ โอเค
ก็ก็บ่ว่างบน้อยเดะ ว่าจุดจุดนี้เป็นไผก็รู้เลยว่าถ้าเป็นอาหารจะค่อนข้างที่ราคาสูง
ใช่ไหม
ในบริเวณล้อมๆนี่แต่ว่าถ้าอยู่ที่นี่เนี่ยราคาแบบว่าเป็นที่ยอมรับของ
อ
คนที่เฮ็ดงานออฟฟิศ
ืม
หรือว่าไผก็แล้วแต่หรือว่าต่างชาติที่เพิ่นรู้
อืม โดย
อันนี้ที่ว่าอ่าห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
อือฮึ
ที่ว่าบ่รู้นะในประเทศไทยเนี่ยที่ว่าบ่รู้เคยไปก็คือมีสี่สาขานะอ่าสาขานี้ก็เป็นสาขาอโศกนะสุขุมวิทกรุงเทพแล้วก็ศรีราชาเอ๊ยพัทยา
อะฮะ อาอา
พัทยา พัทยาก็มี Terminal
โอเค
แล้วก็พระรามสามพระรามสามถนนพระรามสามแล้วก็โคราช
น้องเคยเห็นอันน่ะ
นครราชสีมา
อยู่พัทยาน้องบ่รู้ว่าสาขาเดียวกันเดะนี่
อืมก็เป็นสาขาจากแยกออกไป
อืม
Terminal ห้าง Terminal
สุดยอดเนาะสุดยอดมากจะเบิ่ง
เพราะว่าเป็นเป็นโซนโซนยุโรปเด้แต่ละชั้นแต่ละแต่ละแต่ละห้องน้ำแต่ละชั้นนะเพิ่นจะตกแต่งสไตล์ที่หลากหลายบ่คือกัน
ป๊าดจั่งซั้นบ่อ้าย
อ๋อมีหลาย
เราต้องมาเบิ่งแล้วล่ะทุกคน
แต่ละชั้นจะเป็นโซนแบบบ่คือกัน
บางเทื่อหันมาคนเดียวก็บ่หาญย่างเข้ามาเลยค่ะ บ่รู้
เอาไปยังคือบ่หาเนี่ยเข้ามา
มันมันจั่งใดเนาะมันบ่พอสิได้ย่างเข้ามาบ่แม่นบ่หาญบ่ใช้คำว่าบ่หาญซะบ่พอสิได้เข้ามา
คิดคิดคือจังกับอ้ายเด้
มักโซนนี้เด้อ้าย เนี่ยสไตล์ยุโรปมาก ใช่
สไตล์ยุโรปคน
ใช่ แสดงว่าแม่นคือเจ้าว่าอีหลีสีอีหลีอันนี้ <laughs> อันนี้รวมสี
โอ้โห คนที่ย่านความสูงแนะนำเรื่องบ่ต้องเดี๋ยวลงไปทางล่าง
ว้าย
คนที่ย่านความสูงนี่
อ้ายย้านอยู่บ่
ย่านย่าน ย่านความสูง
โอ้โหอ้าย
เดี๋ยวเขามองแล้วสันที่หา
จะเบิ่งนี่ แต่ละบ่อน ของเฮ็ดแนวนี้คือกันวะ แต่ละบ่อนต้องใส่หูปั้นจั่งซี้วะอ้าย เป็นบางบ่อนวะ โอ้โห ฮะ
เป็นบางชั้น
อือฮึ ตัวเล็ก ดากะบุ๋มเนาะ โอ๊ย ขออภัยเด้อทุกคนเด้อ
โซนนี้จะเป็นโซนอาหารหลากหลาย
มีพิซซงพิซซ่าด้วย โอ้ ราคาสามร้อยสี่สิบเก้าบาท กินอยู่บ่อ้าย อ้ายมักกินอยู่บ่พิซซ่า
เออก็ก็มากนะแต่ว่าคือสิบ่ได้มีโอกาสกินหรอกเพราะว่าเสียจากราคากับค่าแรงเขาแล้วมันก็
เนาะ
ทำให้งานมื้อหนึ่งพุ่น
แม่นก็แรงเติบอยู่ทุกคน คนคือหลายแท้วะ
เอ้ยอันนี้สะพานแดงนี่ สเปนบ่หรือมันหยังสะพานแดงนี่
ไส
เฮ้ย
สเปนอยู่ไส
จะว่าเลยบ่เคยไป
บ่รู้บ่ทันได้เห็นซ้ำ
เบิ่งที่ล่ะประเทศไทยเพิ่นเอาสะพานมาไว้ในห้างพุ่นนะ
โอ้
สะพานหยังสะพานลอนดอนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา นี่ข้อยก็อยากเป็นคนเก่าที่ว่ามายืนอยู่ห้างแล้วก็มีสะพานจองไว้
สะพานสีแดงเนาะ
จั่งว่าเลิศแท้ ไทยทำไมเป็นคนช่างคิดจัง โหเท่
คือแต่ละจุดนะแต่ละสาขาเขาจะตกแต่ง รูปทรงที่แบบว่า บ่คือกันเด้
และมีคนเท่คนหนึ่งที่เขาดึง อยากเห็นหัวคนเท่ ไอ้โว้ นี่ไงคนเท่ที่ดึงสะพานไว้
โอ้ดึงสะพานไว้
ใช่ ก็คือรถเท่าไรคันแล้วก็สะพานนะสำไหนมีคนเท่คนเดียวที่ว่าดึง
ดึงไว้ ซุปเปอร์ฮีโร่
ใช่ โอ้เจ๋ง พอแล้วเดี๋ยวไปแกะ
ไป
พูดเหรอวะ
ทีนี้เราไปดูอาหารกัน
ไม่ใช่โซนอาหารหรอ
นั่นไงโซนอาหาร แต่เราต้องไปแลก
ทำไมไม่เดิน
ไปแลก บัตร
ผ่านสะพานไป
โอ้โหสะพานเนี้ยเอาไว้จำลองเนี่ย เป็นสะพานจำลองเนี่ย มุมนี้แววดาว
สูงแหง มีสันไต่ดินอีนี้ค่ะถ้าอยากลงไต่ดินถ้าต้องลงบ่อนี้บ่อที่เฮาขึ้นมาแม่นสันสาม
มี คือคือมันมีจุดลงหลายจุดอยู่ดิ
โอ้อายแสดงว่าไต่ดินสองสัน
จอดรถน้ำแน่
อ๋อ
นี้เราจะไปแลก แลกบัตรฝั่งนู้นเลย ฝั่งนี้ก็ได้นะฝั่งนู้นก็ดีนะไปตรงไปตรงนั้นใหญ่แล้วก็มีหลายช่อง มีอาหารหลายอย่างนะอาหารไทยข้าวแกงของหวานผลไม้ปั่น
พอเห็นแล้วเนี่ยอยาก
ก๋วยจั๊บ ตรงไปก็จะอยู่ตรงหน้าเราเลยตรงที่ แลก คูปอง
ใช่ไหมตรงนั้นเหรอ
แม่แล้ว
ได้แล้ว อันนี้คือบัตรที่เราได้ เพราะว่ามานี้เราจะบ่ได้ใส่เงินสดก็คือเอาเงินสดไปแลกเอาบัตร ถ้าว่าเราใส่บ่เบิดก็สามารถไปแลกเอาคืน วันนี้เราจะกินอะไรเนาะวันนี้
ไปเลือกดู
เลือกเลย
ต้องเข้าแถวสร้างวินัยด้วยนะเวลาเรามาซื้ออะไร
อ่าฮะ อ่ะอยากกินยัง
ตอนนี้ถ่ายกินมาแล้ว
โอ้ข้าวเขาก็กินซื่อๆ
มีก๋วยเตี๋ยวนะ วันนี้ก็จะมาเป็นไกด์ไกด์พาน้องแววดาว แต่เข้าแถวสร้างวินัยนะ เข้าแถวไหม
ไม่เอาอันนี้ก่อน
พาไปดูก่อนนี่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 แววดาว ดูนี่ก่อนน่ากินไหม มาม่าผัดขี้เมา ข้าวหมูกระเทียม
เออ เนี่ยเนี่ยจะเอาอันนี้
เอาจัดไป
ผัดขี้เมาแล้วเราจะเมาไหมเวลากิน
สั่งเลย ก็เราก็กินให้น้อยๆ ถ้ากินเยอะเราจะเมานะ
เอา
ได้แล้ว
มันแล้วแล้วไง
มาม่าผัดขี้เมา
มันแล้วแล้วไง
กินหลายเลยเดี๋ยวเมาเด้
กิน
ไปพอเราได้แล้วเราไปเอาช้อน เอาช้อนแล้วก็เดินไปหาที่นั่งกัน จะมีช้อน นี่สายแววกำลังจะหาช้อนแล้วก็จะไปกินข้าวกันนะครับพี่น้องครับ
โอ้โห เขาหายเอาเขาเขาก็เอาไปซื้อค้าเสือมา
ไป ฆ่าเชื้อ เนี่ยสี่สิบบาทถ้าเกิดว่าซื้อข้างล่างนี่แปดสิบหกสิบเลยนะ
อ้าว
อันนี้เรื่องจริง
สี่สิบวันนี่
นี่สี่สิบบาท
ลืมเบิ่งราคาคิดว่าสี่สิบเก้าเลยค่ะโอ้สี่สิบเก้าตรงนั้นลืม
อื ม นี่เห็นไหมคนสายแววเยอะไหม เรามาไม่ทันมุมฝั่งนั้นจะเห็นวิว หาโต๊ะที่นั่งว่างคุยกันดีกว่า
โอเค มีที่ว่างสำหรับเรา
ไป เดี๋ยวให้แววดาวชิมรสชาติ
ไหนร้ายแฮะ ได้เยอะมาก แล้วสรุปคือกินเยอะมันจะเมาจริงๆไหม
อันนี้ไม่แน่ใจขี้เมาก็ต้องเมา
ฮะ ไม
แต่กินแล้วไม่เมามันก็จะไม่ใช่ขี้เมา
่ มันเป็นชื่อของมันเฉยๆ
อ๋อ อันนี้อำน้องแมวดาว
เอาสรุปไผอ่ำไผ
นะฮะ
อืม แซ่บด้วยอ่ะ
เอาเนาะ
อืม
คือบอกกันเลยว่าจุดนี้เนี่ยอาหารแซ่บสะอาดราคาถูก
ใช่ อร่อย ชิมไหม ให้จานนี้บอกถึงความอร่อยนะคะ นี่กินหมดเลย
หมดจานเนี่ยแม่นเมาแล้วบ่
บ่เมาซื้อมาซื้อๆนี่ว่าออกไปนอกเราสิเมาวะ
เอาลองยืนดูนะเอาเซ่เซ่
เอา
ยังยังยัง
เอายัง
ปลา
ไปไหวใส่นี่
กินแล้วเอาไปเก็บนะ ทางนี้เลย นี่พอดีใกล้เลยเนี่ย ดาวดาวใกล้ๆเลยพอดีเลย อ่าไปแลกคูปองจักบาท
ร้อยยี่สิบ
เอาไปดูแล้วจะเหลือไหม อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะมาลิ้มลองนะครับวันนี้ก็ได้พาแววดาวมาลิ้มลองแล้วก็ อ่า ได้เห็นถึงโซนอาหารอยู่สันที่หาของห้างเทอร์มินอล
ที่สำคัญคุณจะได้เห็นคนเยอะมาก
ป่ะเราจะไปลุ้นกันเนี่ยว่าตังจะเหลือไหมร้อยยี่สิบบาท
สี่สิบบาทจริงๆด้วย เหลือตั้งแปดสิบเพราะว่าแหลกร้อยสาว
อันนี้คือความจริง
ใช่ สี่สิบบาทกินจนท้องเพ
อย่างที่ไอ้บอกแล้วดาวโซนเนี่ยเป็นโซนย่านความเจริญนะกับเขาราคาสี่สิบบาทนี่หายากเด้
หาอยากแฮะ
และมีอีกสิ่งหนึ่งน้องลองเขาไปใช้บริการห้องน้ำชั้นนี้ก่อนแล้วน้องจะบอกว่าว้าวไป
ชั้นไหนชั้นห้าเนี่ยเหรอ
ชั้นห้าก็แต่ละชั้นก็จะมีเอ่อ การตกแต่งหรือว่าสไตล์แตกต่างกันไป อันนี้คือห้องน้ำ
ห้องน้ำโหลมาก ลูก
เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของศูนย์การค้า
บ่มีกลิ่นเลยทุกคน
From now to the thirty-first.
เบิ่งห้องน้ำนี่ทุกคนว้า สมัครคักแท้ ลองกดไปเอ้า เอ้า จั่งใดนี่ อ๋อ อย่าว่ากันเด้อ เฮาย่างออกมาจากห้องน้ำแล้วทุกคน มีอิหยังสิบอก
ว่า
ก็คือ คือเห็นในคลิปหั้นแหละห้องน้ำมันมีกดหั้นกดนี่น้องก็เฮ็ดบ่เป็นบ่รู้ว่าห้องผู้ชายก็เป็นบ่
อ๋อ อ่าชักโครกนั่นบ่โอ่
ใช
้ มันจะมีกดปุ่มแบบว่า
แม่น
อ่า
มันจะมีสต๊อกมีอะไร
ล่าง
มีแน่แหละน้องถ่ายอยู่แต่บ่รู้
อ่าก็ถือว่าท่านผู้ชมมาห้างนี้ที่เคยใช้เพิ่นอาจจะรู้เด้ถ้าท่านผู้ชมท่านใดรู้คอมเมนต์
อ่า
บอกน้องสายแววเลยเด้อ
เจ้ารู้บ่ข้อยความจั่งไรข้อยก็ลองกดทุกอัน
กดทุกอันเลยบ่ห่วยโพดแท้
<laughs> ก็บ่มีอิหยังเกิดขึ้นสุดท้ายเราก็ไปจ้ำบ่อนอันนั้นกดล้างคือเก่าหรือว่ามันโชว์ซื่อซื่อหรือเราเฮ็ดบ่เป็นทุกคน
ก็ ห้างไฮโซเด้น้อง
เออห้างไฮโซเกินเนาะ อ่ะทุกคนเราก็สิออกจากนี่แล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ถือว่าได้มาห้างหรูแถมได้กินอิ่มอีกเนาะสุดยอดมาก เดี๋ยวต่อจากนี้สิไปไสก็ให้ทุกคนติดตามเด้อขอบอกขอบใจที่เบิ่งคลิปนี้เนาะเข้ามาก็ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแหน่ตัวใดผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวเราก็สิลากันไปเนาะกับภาพสวยๆแบบนี้เลย บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสบายดี